สี่ครั้งด้วยกัน และจากนั้นจะสืบต่อในการออกเลขสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ซึ่งจะทำการออกอยู่ ห้า ครั้งด้วยกัน ในการออกเลขรางวัล
แต่ละครั้งก็มีคณะกรรมการจากทางภาครัฐเข้าร่วมเป็นสักขีพยานหลายภาคส่วน นอกจากนี้ยังมีคณะอำนวยการวิชาการของรัฐวิสาหกิจ
หวยพัฒนา พร้อมด้วยมวลชนจำนวนหนึ่งก็ได้เกียรติเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน เพื่อแสดงเห็นถึงความโปร่งใสเชื่อมั่นได้ในการเสี่ยงโชค
แต่ละครั้ง มื้อนี้ท่านใดที่เสี่ยงโชคอย่าลืมติดตามรับชมกับทุกขั้นตอนการออกเลขรางวัลอย่างละเอียดจากทีมงานถ่ายทอดสดโทรภาพแห่งชาติลาว และก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีถือเลขรางวัล โอกาสต่อไปนี้เชิญท่านติดตามรับชมบรรยากาศสดของการออกเลขรางวัลประจำงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดได้
หวยพัฒนาเป็นของรัฐ รัฐคุ้มครอง ตอบสนองเงินรางวัลบ่ปันผล ถ้าท่านถูกได้รางวัลบ่ผันปี้น เป็นทรัพย์สินให้แก่รัฐพัฒนา สบายดีบรรดาท่านที่ฮักแพงทุกๆท่าน ในขณะนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา กำลังจะดำเนินการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ออกข้างวันที่ สิบแปด เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสาม ในการออกเลข
รางวัลในครั้งนี้แม่นจะได้ทำการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกโต หวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ
และสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ซึ่งได้รับเกียรติเข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยาน และปฏิบัติหน้าที่เฮ็ดกิจกรรม จากบรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ซึ่งเป็นผู้ตางหน้ามาจากภาคส่วนต่างๆ คือดังนี้ มีผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ มีผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม มีผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ มีผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและ
ท่องเที่ยว มีผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี
มีผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ และมีผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน นอกจากนั้นก็ยังมีคณะอำนวยการของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา มีทั้งบรรดาแขกที่ได้รับการเชื้อเชิญอีกจำนวนหนึ่งก็ได้เข้าร่วมติดตามการออกเลขรางวัล ฉะนั้นในโอกาสต่อไปเพื่อรับประกันความโปร่งใส ขอเรียนเชิญบรรดาท่านคณะกรรมการ ได้ให้เกียรติขึ้นปฏิบัติหน้าที่ คัดเลือกชั่งน้ำหนักหน่วยบาน และกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ขอเรียนเชิญ
คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลกำลังทำการกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลหวยตำรับฝัน สี่ทับสี่สิบ เป็นอุปกรณ์ออกรางวัลเฉพาะที่บรรจุหน่วยบานนำทรัพย์จำนวน สี่สิบ หน่วยบาน ซึ่งจะเสี่ยงเอาสี่หน่วยบานนำทรัพย์มาเป็นผลการออกเลขรางวัล ຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນ ກໍໄດ້ສືບຕໍ່ກວດກາຄວາມພ້ອມຂອງອຸປະກອນທີ່ຈະນຳໃຊ້ໃນການອອກເລກລາງວັນສະຫຼາກພັດທະນາ ຫ້າທັບສີ່ສິບຫ້າ ເປັນອຸປະກອນອອກລາງວັນສະເພາະທີ່ບັນຈຸໜ່ວຍບານທັງໝົດ สี่สิบห้า ໜ່ວຍບານ ເຊິ່ງຈະສ່ຽງເອົາ ຫ້າ ໜ່ວຍບານມາເປັນຜົນການອອກເລກລາງວັນ ແລະຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນ ການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນ ກໍໄດ້ສືບຕໍ່ຄັດເລືອກ ຕິດຊັ່ງນ້ຳໜັກໜ່ວຍບານທີ່ຈະນຳໃຊ້ໃນການອອກເລກລາງວັນຫວຍເລກຫົກໂຕ ຈະຄັດເລືອກເອົາ ຫົກສິບ ໜ່ວຍບານ ເພື່ອນຳໄປບັນຈຸໃສ່ອຸປະກອນ ແລະຈະສ່ຽງເອົາ ຫົກ ໜ່ວຍບານມາເປັນຜົນການອອກເລກລາງວັນ ຫວຍຕຳລາຝັນ ສີ່ທັບສີ່ສິບ ເປັນເກມນຳສັດທີ່ກຳນົດຂຶ້ນຈາກພື້ນຖານນາມສັດທີ່ມີທັງໝົດ สี่สิบ ນາມສັດ ແທນດ້ວຍໝາຍເລກແຕ່ລະນາມສັດ ມີໝາຍເລກ ศูนย์หนึ่ง ຫາໝາຍເລກ สี่ศูนย์ จะສ່ຽງເອົາ สี่ ໜ່ວຍບານນຳສັດ
ເປັນຜົນການອອກເລກລາງວັນ ຊື້ໜຶ່ງເກມມີລາງວັນໃຫ້ລຸ້ນໄດ້ສີ່ລາງວັນ
ເຊິ່ງແຕ່ລະລາງວັນມີລາຍລະອຽດຄືດັ່ງນີ້ ລາງວັນທີໜຶ່ງ ຊື້ ໜຶ່ງພັນ ກີບ ມູນຄ່າລາງວັນ ຫ້າຮ້ອຍ ລ້ານກີບ ລາງວັນທີສອງ ຊື້ ໜຶ່ງພັນ ກີບ ມູນຄ່າລາງວັນ ສິບ ລ້ານກີບ ລາງວັນທີສາມ ຊື້ ໜຶ່ງພັນ ກີບ ມູນຄ່າລາງວັນ ໜຶ່ງແສນ ກີບ ແລະລາງວັນຊົມເຊີຍ ຊື້ ໜຶ່ງພັນ ກີບ ມູນຄ່າລາງວັນ ຫ້າລ້ານກີບ ບໍລິສັດລັດວິສາຫະກິດຫວຍພັດທະນາ ແມ່ນຫົວໜ່ວຍທຸລະກິດໜຶ່ງ ທີ່ຂຶ້ນກັບການຊີ້ນຳ ແລະຄຸ້ມຄອງຂອງກະຊວງການເງິນ ມີພາລະບົດບາດໃນການເຄື່ອນໄຫວພິມຈຳໜ່າຍໃບຫວຍພັດທະນາທຸກປະເພດ ດ້ວຍການນຳໃຊ້ຫຼາຍພາກສ່ວນເສດຖະກິດເຂົ້າຮ່ວມ ໂດຍມີຈຸດປະສົງໃຫ້ປະຊາຊົນໄດ້ຜ່ອນຄາຍອາລົມ ໃນການສ່ຽງໂຊກຊິງລາງວັນດ້ວຍຄວາມສະໝັກໃຈ ເກັບເອົາເງິນສົດສ່ວນໜຶ່ງທີ່ຈໍລະຈອນຢູ່ໃນທ້ອງຕະຫຼາດ ຄືນເຂົ້າສູ່ລະບົບການເງິນທະນາຄານ ຄຽງຄູ່ກັບການປະກອບສ່ວນຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມ ແລະອີກດ້ານໜຶ່ງກໍເພື່ອເປັນການຫຼຸດຜ່ອນການພະນັນຕ່າງໆທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ ເຊິ່ງການພິມຈຳໜ່າຍ ຫຼືການຊື້ຂາຍຫວຍແບບທັນສະໄໝ ແມ່ນລວມສູນຂໍ້ມູນຢູ່ທີ່ສຳນັກງານໃຫຍ່ຂອງບໍລິສັດລັດວິສາຫະກິດຫວຍພັດທະນາ ມີການຈຳໜ່າຍຜ່ານຊ່ອງທາງຕ່າງໆ ເປັນຕົ້ນການຊື້ຜ່ານຜູ້ຂາຍຫວຍ ຫຼືການຊື້ຜ່ານລະບົບແອັບພລິເຄຊັນເທິງໂທລະສັບມືຖືທີ່ໄດ້ຮັບອະນຸຍາດຕາມລະບຽບການ สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า มีหน่วยบานทั้งหมด สี่สิบห้า หน่วยบาน มีหมายเลข ศูนย์หนึ่ง หาหมายเลข สี่ห้า จะเสี่ยงเอาห้าหน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล ซื้อหนึ่งเกมมีรางวัลให้ลุ้นได้สี่รางวัล ซึ่งแต่ละรางวัลมีรายละเอียดคือดังนี้ รางวัลที่หนึ่ง ซื้อ ห้าพัน กีบ มูลค่ารางวัล หนึ่งตื้อสองร้อยห้าสิบล้านกีบ รางวัลที่สอง ซื้อ ห้าพัน กีบ มูลค่ารางวัล สี่ล้านกีบ รางวัลที่สาม ซื้อ ห้าพัน กีบ มูลค่ารางวัล ห้าสิบพัน กีบ และรางวัลที่สี่ ซื้อ ห้าพัน กีบ มูลค่ารางวัล ห้าพัน กีบ ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกโตแม้จะได้รับผลทั้งเลขห้าโต เลขสี่โต เลขสามโต เลขสองโต และเลขหนึ่งตัวท้าย ซึ่งมูลค่าของแต่ละรางวัลมีคือดังนี้ เลขหกโตซื้อ หนึ่งพัน กีบ มูล
ค่ารางวัล สี่ร้อยล้านกีบ เลขห้าโตซื้อ หนึ่งพัน กีบ มูลค่ารางวัล สี่สิบล้านกีบ
เลขสี่โตซื้อ หนึ่งพัน กีบ มูลค่ารางวัล ห้าล้านกีบ เลขสามโตซื้อ หนึ่งพัน กีบ มูลค่ารางวัล ห้าแสนกีบ เลขสองโตซื้อ หนึ่งพัน กีบ มูลค่ารางวัล หกสิบพัน กีบ และเลขหนึ่งตัวท้ายซื้อ หนึ่งพัน กีบ มูลค่ารางวัล ห้าพัน กีบ ขณะนี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้สำเร็จการติดชั่งน้ำหนัก เพื่อคัดเลือกเอาหน่วยบานที่มีน้ำหนักเท่ากันทุกหน่วย และได้นำไปจัดเรียงไว้อยู่บนรองรับตามลำดับ เริ่มแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง แม้นได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล เข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานเป็นประจำ เพื่อปฏิบัติหน้าที่กวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ร่วมเฮ็ดกิจกรรมการออกเลขรางวัล และเซ็นยั่งยืนผลการออกเลขรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน ในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ทำการกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์
ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปขอเชิญพนักงาน
ถือขันเลขบัตรได้ออกมาประจำหน้าที่
ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หนึ่ง ได้แก่บัตรหมายเลขห้า ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สอง ได้แก่บัตรหมายเลขหนึ่ง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สาม ได้แก่บัตรหมายเลขสอง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็น
ครั้งที่สี่ ได้แก่บัตรหมายเลขหก ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสียงเลข
บัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่บัตรหมายเลขสาม และขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หก ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้ม ตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสียงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่แต่ละหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้ม ให้ครบตุ้มละสิบหน่วยบาน ซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก หน่วยที่เจ็ด หมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปด หมายเลขแปด หน่วยที่เก้า หมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบ หมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มก็ได้ครบตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัล
หมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง
ในโอกาสต่อไป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัล มีคือดังนี้ หนึ่ง
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ สอง คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม สาม
คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ สี่ คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว ห้า คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี และ หก คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลจากหกภาคส่วน จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัล เพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บ่อนรองรับทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน หลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัล จึงจะได้ถือขันขึ้นไปรับเอาหน่วยบาน เพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม ຂະນະນີ້ບັນດາທ່ານຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນ ກໍໄດ້ຂຶ້ນໄປປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມນຳພະນັກງານ
ອອກເລກລາງວັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຕໍ່ໄປພະນັກງານອອກເລກລາງວັນຈະໄດ້ທຳການໝູນໜ່ວຍຕຸ້ມທັງຫົກໜ່ວຍຕຸ້ມໄປພ້ອມໆກັນອີກເປັນຄັ້ງທີສອງ ການດຳເນີນກິດຈະການຫວຍພັດທະນາ ກໍເພື່ອເປັນການພັກຜ່ອນຢ່ອນອາລົມຂອງຜູ້ທີ່ມັກສ່ຽງໂຊກສ່ຽງລາງວັນ ເປັນການສ້າງອາຊີບເສີມ ສ້າງເຫື່ອແກ່ງານ ແລະລາຍໄດ້ໃຫ້ແກ່ຜູ້ຂາຍຫວຍ ສ້າງລາຍຮັບຂອງງົບປະມານຂອງລັດ ໂດຍການເກັບເອົາເງິນສົດສ່ວນໜຶ່ງທີ່ຈາລະຈອນຢູ່ໃນທ້ອງຕະຫຼາດ ຄືນເຂົ້າສູ່ລະບົບການເງິນການຄັງ ຄຽງຄູ່ກັບການປະກອບສ່ວນຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມ ແລະອີກດ້ານໜຶ່ງກໍເພື່ອຫຼຸດຜ່ອນການພະນັນຕ່າງໆທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການໄດ້ກົດສຽງໃຫ້ໜ່ວຍບານຕົກລົງມາສູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກ ໜ່ວຍຕຸ້ມລະໜຶ່ງໜ່ວຍບານ ຂໍຮຽນເຊີນ ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ໄດ້ຖືຂັນຂຶ້ນໄປຮັບເອົາໜ່ວຍບານທີ່ຕົກລົງມາສູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກຂອງແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມ ເພື່ອນຳໄປບັນຈຸລວມກັນໃສ່ອຸປະກອນວົງກົມ ໜ່ວຍທີ່ໜຶ່ງ ໜ່ວຍที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานทั้งหกหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้ครบหกหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก พร้อมทั้งทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์ ซึ่งมีทั้งหมดหกหน่วยบาน อย่าลืมบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สาม หมายเลขสาม หน่วยที่สี่ หมายเลขสี่
หน่วยที่ห้า หมายเลขห้า และหน่วยที่หก หมายเลขหก